แผนงานสร้างเสริมสุขภาพจิตเพื่อสุขภาวะสังคมไทย สนับสนุนโดยสสส เสนอแนวทางเลี้ยงลูกให้เก่งดีมีสุข กับสารคดีสุขภาพjitdeeชุดพ่อแม่เลี้ยงบวก
แม่บอกแล้วใช่ไหมให้ถือให้ระวัง
หนูถือระวังแล้ว
อย่าเดินไปทั่วสิเดี๋ยวกระเบื้องก็บาดเท้าหรอก บอกให้ถือดีๆระวังตกแตกพูดเสร็จก็ทำให้ดูเลย ดูสิจานชามใหม่ๆเนี่ยเปลืองเงินไหมฮะ นี่แม่ยังต้องมาลำบากเก็บกวาดอีก อย่าร้องนะ เงียบเดี๋ยวนี้
ดีกว่าไหมถ้าคุณจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส แทนที่จะพลิกโอกาสการเรียนรู้เป็นวิกฤตในใจลูก
หนูถือระวังแล้ว
ไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะ แม่รู้ว่าหนูระวังแล้วอ่ะใส่รองเท้าก่อน กระเบื้องจะได้ไม่บาดเท้า
แม่ไม่โกรธเหรอ
ถึงโกรธแม่ก็เอาคืนมาไม่ได้ จานแตกก็เสียดายนะลูก แต่แม่น่ะจะเสียดายมากกว่าที่ไม่ได้สอนหนูว่าจะทำความสะอาดเศษกระเบื้องยังไง ไม่ให้บาดมือบาดเท้า ถ้าเกิดแบบนี้อีก หนูจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
งั้นเสร็จจะเก็บเศษจานแตก หนูอยากทดลองดูว่า แก้วน้ำตกแตกจะเหมือนกับจานตกแตกไหม แม่ลองกับหนูนะฮะแล้วก็ไข่ตกแตกด้วยจะเป็นยังไงนะ
ปัญหาในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสดีในการฝึกลูกให้แก้ไขปัญหาจากเรื่องง่ายๆไปเรื่องยากๆพ่อแม่ควรชี้แนะด้วยความรักและชื่นชมเมื่อลูกแก้ปัญหาได้จะทำให้เด็กมั่นใจและภาคภูมิใจในตัวพ่อแม่ที่สอนเขาให้รับมือกับปัญหาได้ค่ะ พ่อแม่เลี้ยงบวก